โอ้ย
อยู่ในดงงู
โอ้ย
อยู่ในดงแล้ว
โอ้ยเยอะเลย
โอ้โหดูดิมาถึงก็ได้เลยเห็นไหมผมเปลี่ยนชื่อเป็นไงพี่
โอ้ ทำไม
ดู
มันอย่างนี้วะเต้นโอ้ยหยุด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  คนหัว
หัวครัว
ครับผมวันนี้เราเป็นเวใหม่นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราตกปลาแล้วยอดวิวร่วงครับเราต้องหาทางใหม่ ตอนนี้ก็คลำกันอยู่
เอาไปถึงคำทางหาคลิปใหม่
ก็คลำอยู่หลายทางอยู่เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
ทั้งคลิปและทางอื่นด้วย
โอเค
นะครับต้องบอกก่อนว่าการที่เราทำอะไรเหมือนเดิมและคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างนั้นคือความจัดง่าวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันไม่ดีตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนทางซึ่งตอนหลังเนี่ยพี่ก็ได้
ปล่อยไป ครับ ครับ ครับ
inspiration
ครับ
มาจากยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นเกมเมอร์หลายคน
ครับ
ชอบมากพี่เห็นคลิปตั้งแต่ที่3 ปีแล้วส่งพิซซ่า
อ่า ครับ
เด็กส่งพิซซ่าสมัยก่อนชื่ออะไรนะ1112
1412
ตอนนี้เป็น1412แล้วไง
อ๋ออันนี้เป็นผมพิซซ่าโทษโทษ
สมัยก่อนนี้1112 ตัวนี้ 1412ถอยรถเป็นว่าเล่นเอาเงินให้แม่ที10
อ่า ครับผม
ล้าน
ครับ
โอ้มีกูเลยมีน้องนั้นเป็นไอดอลเลยชื่ออะไรนะพี่แมนการินพี่การิน
ไม่รู้จักเหมือนกัน
เห็นสนิทกับเจ้ากบไม่เป็นสวนอีกคนหนึ่งด้วย ยูดิ้งไอไดฟ์
ไม่ใช่อยู่ได้ ไปขับรถหรือไงล่ะคุณ
เกือบ7 ล้าน sub
ได้
โยนเงินให้แม่ที10 ล้าน
ครับ
ครับผมพี่ก็เลยพยายามติดต่อน้องๆ2คนนั้นไปนะครับผมจะให้เขาสอนพี่ cast เกม
ครับสุดท้ายแล้ว
พอดีเขาไม่ว่างเลยได้2ตัวนี้มาแทน ครับผม ต้องแนะนำก่อนนี่คือ น้องๆแบงค์โซเยอร์ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ดูใครอ่ะพี่
คิง
อ๋อคิง
ดูใคร
อ๋อ King Soyer King Soyer นี่ก็ถือว่าเก่งมากเพราะว่าทุกวันนี้
ผมเก่งหนึ่งเก่งสองหล่อสามใหญ่
สี่ขี้โม้โอเค น่าจะเหมาะกับรายการนี้ นี่พี่คิงก็2 ล้านกว่า sub เลยใช่ไหม
ใช่ครับใกล้จะ3แล้วครับ
รวยรวยรวยต้องเรียกพี่คิงรวย
คิงรวย
ที่ผมแบบว่ามาหาพี่เนี่ยผมต้องการอย่างเดียวเลยพี่
คือสอนเล่นเกม
เปล่าพี่สอนซุกพี่ผมเห็นพี่ชอบซุกซุก
ซุกเงิน
ซุกซุกนมพี่
ไอ้เหี้ย สรุปพวกมึงมาทำไมเนี่ยโอเคก็ต้องถามต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วพี่คิงเนี่ยก็เป็นเกม caster ถูกไหม
ครับ
มันเริ่มยังไงการ cast เกมเนี่ยมันคืออะไรการ cast เกมพี่เกิดมาไม่เคย cast เกม
เราต้องเออก่อนครับ
อันนั้นได้กูได้อยู่อันนั้นกูได้อยู่ สเต็ป
บวกปัญญาอ่อนสองอย่างคือจบพี่
โอ เค
เขาหลอกด่าพี่วะ
ไม่หมายถึงแบบอัน cast เกมไงครับ
อ๋อ
พอได้อยู่พอได้อยู่คิดว่าทาง way นั้นพอจะไหว
โอเค
อ๋อครับ
คือเราก็คือแค่เล่นเกม
ครับแล้วก็นั่ง
แล้วก็พู
โง่ไปวันๆนะครับ
ดอะไรโง่ๆไป ไม่น่าแหละมันถึงได้ดี ครับผมครับผม ต้องแนะนำตัวด้วยอันนี้คือพี่อะไร
อันนี้
อ๋อสวัสดีครับผมพี่เฟรมครับ
พี่เฟรม
มันเขามีชื่อนี้ด้วย
อะไร
มีมิบขมิบหอย
มีมิบขมิบหอยช่วยอธิบายที่มา
ชื่อในวงการ
ที่ไปของมีมิบหน่อยขมิบหอยยังพอนึกภาพออก
มีก็คือว่าสมัยก่อนเพื่อนเขาชอบเรียก
อย่าเล่าเลยพี่งั้นรายการเป็น20
โอเค
นาที
เรื่องมันยาวอ่ะ
ใช่
อ๋อพี่เฟรมก็คือเป็นเกม caster เหมือนกันไหม
ใช่ครับ
โอเค เอาละวันนี้เราอยากพี่อยากให้ช่วยสอนพี่หน่อย
ครับ
พี่คิงสอนว่าการ cast เกมที่ดีเนี่ยเริ่มยังไงเพราะว่าอยากจะเลิกตกปลาละไม่เอาละเวนี้
เลิกตกปลาหรือเลิกเหล้าพี่
เลิกเหล้าไม่เลิกไม่ได้ เลิกเหล้านี่ยากนิดนึง การตกปลานี่เสียเวลาเสียประมาณเสียสุขภาพออกตากดงตากแดดใช้ไม่ได้พี่จะเปลี่ยนมาจากวันนี้เป็นต้นไปเป็นช่อง ดีเจภูมิ game caster เกม cast
ดีเจภูมิเกมเมอร์
gamer game caster
ครับ
เกมอะไรดังที่สุดตอนนี้
เกมงู พี่เคยเห็นเขาเล่นกันไหมเกมงูอ่ะ
โนเกีย 333360นะ
ไม่เกมงูพี่น่าจะเล่นได้อยู่เพราะว่าผมว่าพี่น่าจะเล่นได้ตัวใหญ่เลยแหละ
หมายถึง งูในเกม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเอาดิเอามาครับแล้วยังไง
ทำไมมันดูอื่นๆกันวะ
โหลดเกมยังไงครับโหลด
มันเล่นผ่านเว็บได้เลยครับ
มาเลยมา
มาลุยกันดีกว่า เนี่ยพี่มันเหมือนของพี่เลยดูดิ
โห หน่อยเดียวเองอะ อ๋อแล้วก็
มัน
เอาเมาส์อย่างนี้
มันเหมือนของพี่เลย
นี่ พูดถึงนิ้ว
แต่นั่นนะพี่
ไม่น่าใช่นะป๊อปไอเนี่ยไอ้คล้ายๆของพี่
โอ้โหไม่ใช่แล้วพี่
อ๋อ ไม่ใช่ใหญ่นะลาย
เนี่ยมันก็ง่ายๆอ่ะพี่
อ๋อคือเราต้องหลบตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เราต้องไปปาด
แล้วทำไมให้กูเล่นเกมปัญญาอ่อนงี้วะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ผมขอพนันกับพี่ถ้าพี่เล่นได้100,000
มาเลย
100,000 100,000เพราะว่ามัน100,000มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากมากพี่
มึงเล่นก่อนเลยแล้วดูดิมึงได้อะไร
สกอร์100,000
ได้ครับพี่
กูเชื่อว่าเทปนี้ต้องโดนด่ายับแน่โหยไม่เห็นลงทุนเหมือนตรงไหนก่อนเลยโหยเนี่ย
แล้วก็บอกพี่เราบอกเฮ้ยไม่มีตังค์แล้ว
พี่จะเปลี่ยนเป็น game caster พี่ต้องขอโทษด้วยสำหรับ FC ทางบ้าน
ใช่
พี่เปลี่ยนทางแล้วพี่รู้แล้วแหละว่าทางนี้คือทางที่ถูกต้องนั่งเล่นเกมมีเงินเป็น10 ล้าน
พี่เล่นง่ายๆเลยพี่เนี่ยเราแค่เก็บไอตัวพวกผลไม้เนี่ยใช่พี่
ขนมเค้ก
อ๋อ
ขนมเค้กผมพลาดพี่
แล้วก็ใช้เมาส์ควบคุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะตายไง
เราแค่ไปปาดหน้ามันแล้วมันก็จะตายแล้วเราก็ไปกินมันแค่นั้นเองพี่
ไหนปาดยังไง
ผมยังปาดไม่ได้เลยพี่แป๊บนึงนะพี่
อ๋อคือเรายิ่งเรากินเราก็ตัวยาวขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยอยากรู้ไปปาดมันยังไง
เรายังตัวเล็กไง เล็กแหละเราต้องแจ๋วก็เหมือนเล็กสั้นขยัน นั่นแหละพี่
โอเคคลิปนี้กูไม่ได้ตังค์อีกแล้ว
เนี่ยเราก็ไปปาดเห็นมันปาดเราแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่แหละ
แต่ผมก็ตายแล้ว
อ๋อมันคือจะวนรอบตัวเรา
แล้วเราต้องชน
ให้เราชนมัน
ใช่ครับพี่ลองเล่นดูไหมครับ
มึงได้คะแนนเท่าไหร่ 71แล้วมึงบอกให้กูได้100,000
ใช่ครับ
ว่าเที่ยงคืนเนี่ย
เอาพี่ลองไหม
พี่คิงรวย
อ่ะลอง
ได้
เอาพี่ลองดูครับ
ดูก่อน
โอ้โหมันบังคับไม่เห็นได้ตามใจที่ต้องการเลย
ใช่มันก็จะยากนิดนึงพี่
เราพากเลยสิพี่ภูมิ
ไปนึงนะ เอาขยับให้ได้ดังใจกูก่อน
ทำไมเก่งอ่ะทำไมเก่งอยู่วะ
โอ้มันเหมือนมัน
ยากไหมพี่มันก็ยาก
มีจิตวิญญาณของมันเอง
ใช่ใช่
และเกมอย่างนี้คนชอบเล่นเหรอ
ใช่ครับคนส่วนมากคนเขาชอบดูกัน
เขาชอบดูคน cast เกมนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่ high score เหี้ยอะไรวะ7 ล้าน8 ล้าน
โอ้
คือจริงๆผมเคยเล่นได้ประมาณ50 กว่าล้านด้วยพี่แต่เล่นอยู่ที่บ้าน
เย็ดโด เล่นนานไหมกว่าจะได้50 ล้าน
ผมพูดเล่นพี่มากสุดก็ประมาณ7 ล้านอะไรประมาณนี้มันก็เยอะแล้วครับ
7 ล้านนี่ก็เล่นเป็นชั่วโมงไหม
ประมาณใช่ครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มันทำไมมันแลดู
ดูยากใช่ไหมพี่
ปัญญาอ่อนอะ
เพราะว่า
กูไม่อยากกระด่ามากเพราะว่าแฟนคลับมันอาจจะเยอะ แล้วนี่ก็คือคนเล่นอีกคนนึงเหรอ
ใช่ครับพี่ต้องไปปาดผมว่าพี่น่าจะปาดเก่งกว่าผม
โอ้โหนี่คือคนจริงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นคนหมดเลย
อ๋อ แสดง
ดูดิ
กู control ไม่ได้ โอเค กูเลิกแล้วอาชีพเกม caster ว่าไม่เอ้ยเยอะๆกว่ามึงนะเว้ย
ใช่พี่
เอ้ยเอาไงแข่งเลยไหม
ได้พี่พี่ตาคุณผมตาหนึ่งผัดกัน
มีต่อไหมมีต่อไหม ต่อหน่อยสิต่อโอ้มึงเล่นได้7 ล้านไอ้สัตว์กูเล่นได้83
ผมพูดเอาหน้าหมดเลยพี่
มึงก็ต่อกูหน่อยดิ
5,000ไหม
ต่อพันเดียวพอ
พันเดียว
กูยังไม่ถึง 5,000
โอ้โห
กูยังไม่ถึง100เลยคิง
ได้ครับพี่ได้ครับ
กูไม่ถึง100เลย
นี่ผมรู้แล้วทำไมผมถึงเมื่อกี้ผมเล่นได้น้อย
ทำไม
ชื่อ ชื่อไม่สวยเท่าไหร่
อ๋อชื่อไม่สวยใช่
มีเกี่ยวด้วยวะ
ดูผมต้องเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวคอยดูพี่
อ๋อคิงรวยคิงรวย
โอ้ดูดิมาถึงก็ได้เลยไหมผมเปลี่ยนชื่อเป็นไงพี่
โอ้ ทำไม
พี่ดู
ทำไมมันอย่างนี้วะ
ผมเปลี่ยนชื่อ
อ๋อไอสัตว์อ้าวตายตายตาย
โอ้โหเลย
โอ้
เป็นไงพี่
1,200มึงต่อกู5,000ใช่ไหม
12,000พี่
โอ้พ่อ
นี่ 12,000
กูดูได้ 7,000อ่ะได้กูใช้ชื่อมึง ไอ้ continue พวกมึงไม่มีใครคิดว่ากูจะได้เกิน 1,000 คะแนนเลยไง ฮะ อะไรนะ ทำไมความคิดหนูกระเดิดออกมา 1,000 คะแนนนะ
พี่ต้องเปลี่ยนเป็นดีเจภูมิก่อน
ทำไมวะ
มันจะได้แบบว่าชื่อแบบเท่ๆหน่อยนะพี่อ๋อดีเจภูมิเล่นดีเจภูมิเล่น
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ยใช้ชื่อมึง มันต้องเริ่มมาตัวใหญ่แน่เลยใช่ไหม อ้าวไอ้สัส เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
ทำไมมันตัวเล็กอ่ะ
นี่พี่ต้องเก็บไอ้ตัววงกลมด้วยใช่ครับพี่
กะจะไม่แดกเหล้าแล้วนะวันนี้ ไปกินไหนดีคิดร้านเลย
เอางี้ด้วยพี่ไม่ต้องถึง 1,000 พี่แค่สามารถปาดได้คนพี่แค่คนเดียวพอ
โอ้ยเหี้ยต่อมันเยอะมากพี่บูม
ฆ่ามันฆ่ามัน แสดงว่ามันยากมากกว่า 1,000 คะแนนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ขาวเนี่ยมึงมาเลย มึงมาเจอกู อยู่ไหนยังไงเลยโอ้ซิ่งมาเลยไอ้สัตว์โอ้โอ้โอ้ใหญ่ไปใหญ่ไปเหี้ยอันตราย
ตัวเล็กอันตราย
ตัว
มันนี่พื้นที่
มันต้องแบบว่ามาใกล้ๆเขาแล้วก็ speed ตัดหน้า เล่นไปเล่นมาแม่งก็สนุกดีเหมือนกัน
มันเพลินพี่
เฮ้ยคิง มึงเลี้ยงเหล้าเลย เอาไอ้ร้านนวลเนียป่ะร้านนวลเนีย
ไปเดี๋ยวเพเว้ย
เฮ้ยจองเลยไหม ห้องวี
ห้องวีเลย
เฮ้ยไม่กี่ตังค์หรอกนะคิง มันโอ้มันไม่สู้กูไงมัน
ไอ้
เอ้ยมา มันจะเร็ววะโอ้มันหนีโอ้มันไม่สู้กูหรอก
ไปดู
สัตว์ โอ้200
ต้องนาน
200โอเคเอาล้างไหนดี
เอางี้ดีกว่าพี่ไม่ต้องถึง1,000พี่แค่สามารถปาดได้ คนพี่แค่คนเดียวพอ
โทรจองเลยไหม
โชคดีเพื่อนรัก โชคดีเพื่อนรักเดี๋ยวไปขับรถกลับก่อนแล้วกัน
เพื่อนทิ้งเพื่อนว่ะเพื่อนทิ้งเพื่อน มึงอาจจะแพ้ในการเล่นเกมพี่
ครับ
แต่เรามาลองแข่งกินเหล้าได้ไหมล่ะ
เปลี่ยน way เลยเหรอ
เปลี่ยน way
บอกว่าเป็น caster ไง
เราต้องค่อยๆเปลี่ยนเพราะว่าทางบ้านเขาพี่ สังเกตมานานแล้ว
ครับพี่
follower เนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันหักดิบเกินไปเขาจะไม่ชอบ
ใช่ก็เหมือนพี่เป็นผู้ชายอยู่พี่ไปแปลงเป็น
ใช่เป็นไฮบริดไม่ได้ อะยังไงนะ เอาโทรไปปิดออฟฟิศร้านเหล้า
เดี๋ยว
ไปเลย
จริงเหรอพี่
ไปพี่เคยทำให้ใครผิดหวังด้วยดูดิ สุดท้ายชัยชนะก็เป็นของเรา
ใช่
อย่าถามนะว่าเพราะฝีมือตัวเองหรือเปล่า ไอสัตว์หัวแม่งอยู่ๆวิ่งเข้ามาชน กูก็แดกขนมเค้กกูอยู่ดี วิ่งหัวแม่งมาแทงตัวกูเฉยเลย
โอเคถือว่าพอได้นะเป็น caster พอได้นะ
ว่าเป็นอาชีพที่บางทีเรามองแล้วเรามองว่า เฮ้ยไอเนี่ยง่ายไอเนี่ยง่ายใครก็เป็นได้เพราะว่าไม่ได้เป็นง่ายขนาดนั้นหรอก เมื่อกี้พอคุยกันหลังไมค์กับ คิงเนี่ย รู้เลยว่ามันต้องมีการเข้าใจคนดูมีเทคนิคในการพูดในการเล่นอะไรเงี้ยไม่มีอะไรง่ายหรอกไม่งั้นก็รวยกันทุกคนแล้วในโลกวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาอีก way นึงก็แล้วกันกินเหล้ากินเหล้า
เขาเรียกว่าเป็นทางของเรา
ทางของเรา
ทางของเรา
เอาโอเคเดี๋ยวเราไป กินเหล้ากันเลย
ไปกินเหล้ากัน
เป็นการถ่ายรายการที่เร็วมากอะ
Oh yeah.
Oh my gosh!
มาเป็นแก๊งเดียวกับพวกเรา พิเศษเฉพาะแฟนรายการคนหัวครัว เสื้อสนิมจอชแอนดอลลี่ลดไปเลย 15% add ไลน์เลยที่ Line @สนิม
ก่อนกลับบ้านขอด้วยสักทีหนึ่ง
ได้ฮะ
กี่คน
สามคนพี่
สามคน
เดี๋ยวสามคนไม่ได้ไอ้นี่ยังไงวะตะกี้ตอนแรกตอนเย็นๆเนี่ยบอกอยู่ว่า
มาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกลัวเหรอ รถกลัวเหรออย่าไปกลัว
เฮ้ยเด็กพยาลิงยังไง
เด็กพยาลิงไงวะเด็กพยาลิงไงวะ เฮ้ยคุยกับกูดิไม่เป็นไรอะเพื่อน
ไม่เห็น
เฮ้ย
ระวังเพื่อนๆที่บ้านจะด่านะ
ว่า
เสียชื่อ
เอาจริงเลยเอาจริงเลย
เอาจริง
เลยเอาจริงเลยเอาจริงเลยเอาจริงเลย นี่อ่ะ
โอ้
Oh, Jesus.
พัดยายจริงๆอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนมึงเป็นไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไม่ได้นัดนะไม่ได้นัดนะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย พักก่อน
กะแถมให้พัทยาหน่อย
เฮ้ย
ยังไม่เมาเลยเนี่ย
โอ้ย
เชิญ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  ยินดีนะที่มาครับ
ครับผม
เฮ้ยพี่น้ำไรหรอ น้ำไรหรอ
อีกรอบอ่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆมากที่มา อะไรกันด้วยกัน ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ผม King Soyer
อันนี้ก็เป็นเกม caster ตัวท็อปประเทศไทย
ครับผม
ตัวของเรารับไปไกลกูเยอะเป็นอาจารย์กูอีกทีนึงวันนี้ขอบคุณมากที่แบบว่าอุตส่าห์มานั่งเสียเวลากินเหล้ากูด้วย
ที่ได้ที่เชิญผมมาจริงพี่
เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายคลิปเพราะว่า พี่คิงนี่เป็นเด็กพัทยา เราจะไป ทำคอนเทนต์ที่พัทยา
ไปเยือนหน่อย
ส่วนผมก็ชื่อช่องมินิเกมเมอร์ทีวีนะครับผมหรือว่าพี่ฮันแน่ เดี๋ยวเราจะพาดีเจภูมิไปมิดขมิบหอย
โอเคขอบคุณมากน้อง
หมดแก้วใครไม่หมดกูหมดละ
ปิดเกมปิดเกม
มึงจะได้กูหมดแก้วเลย
เอ้าหมดแก้ว
ไป
ใครไม่หมดผมหมดละ
สุดซอย
สุดท้ายครับผมอย่าลืมกด sub กด subscribe นะครับผมแล้วก็แชร์กันด้วย คนหัวครัวไปแล้วไป
หมดละ
ยังไงก็ขอบคุณน้อง ๆ ทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลย รักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ หรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยาก lean ดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับ เครื่องดื่มไร้น้ำตาล ไร้แคลอรี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในแฟมิลี่มาร์ทแล้วเหมือนกัน ทั่วประเทศ